พระยาครุฑจิตสุบรรณ ท่านเป็นพระยาครุฑแห่งท้องพระคลัง ท่านมีบารมีมาก ให้ตามคำขอ หากเคยมีบุญสัมพันธ์กับท่านมาการก่อน หรือปรารถนาและศรัทธาในพญาครุฑ และสร้างความดีเป็นเหตุปัจจัยให้ตัวเองดังนี้แล้ว พระยาครุฑจิตสุบรรณ ท่านก็จะเมตตาหนุนนำยกบุคคลนั้นให้พ้นจากความยากจนได้ เริ่มสวดบูชาให้ท่องนะโมตัสสะสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 คะรุปิจะกิติมันตัง มะอะอุ โอมพระยาครุฑรุดรุดแล้วรวย ณได้เงิน ณได้ทอง ณได้ทรัพย์ ณเมตตา ณล้างอาถรรพ์ ณเจริญ ณมั่นคง อธิฐามิ